สวัสดีครับชาวราศีเมษยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวง by Boopaya มีจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษหรือชาวราศีเมษสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเองจะดูดวงให้กับชาวเมษลัคนาเมษนะครับในช่วงของครึ่งเดือนหลังของเดือนมีนาคม 2565 นี้เป็นในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภนะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรนะครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอด Line ดีมาได้ที่ user boopaya 59นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้ด้วยนะครับและรับแต่พลังงานด้านบวกเนาะอะไรที่เป็นไพ่ลายแปลว่าไพ่แนะนำนะครับ ไพ่ใบแรกของตัวคุณนะครับได้ Strength King ถือเหรียญ ไพ่เดทนะครับ ไพ่1ดาบ ไพ่10ดาบ Magician นะครับ The Tower แล้วก็มีไพ่6ไม้ ไพ่ The Fool ไพ่ใบสุดท้ายนะครับ ได้ Six of Swords เนาะอิทธิพลใต้สำรับ Five of Swords ทีนี้เรามาดูกันว่าอิทธิพลของชาวเมษลัคนาเมษในช่วงของเดือนนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวโชคลาภจะทำให้ ท้ายคลิปนะครับ อิทธิพลของไพ่นะครับบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าตอนนี้คุณเป็นคิงถือเหรียญนะคิงถือเหรียญเนี่ยเป็นราชาธาตุดินใช่ไหมครับเป็นผู้ที่มีลักษณะของความมั่นคงในเรื่องของหลักทรัพย์มีความมั่นคงในเรื่องของสภาวะจิตใจมีความมั่นคงในเรื่องของตัวตนความรู้สึกของตัวเองมากขึ้นอิทธิพลของคิงถือเหรียญคือการมองการไกลด้วยนะครับการที่โฟกัสในตามแผนการการเป็นระเบียบแบบแผนเป็นการที่ค่อนข้างเหมือนแบบมีในเรื่องของความอดทนความตั้งใจความมุมานะในเรื่องของกิจการการค้าการลงทุนการทำงานสิ่งต่างๆนั้นมีแนวโน้มทิศทางที่จะประสบความสำเร็จได้เพราะว่าอิทธิพลของไพ่คิงถือไม้คือมีเอกลักษณ์คือนั่งอยู่บนบัลลังก์กระทิงถูกไหมครับแล้วก็มีในเรื่องของไม้คทาและจับเหรียญแปลว่าเขามีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมีในเรื่องของความรู้ก็มีเป็นในเรื่องของการวางแผนก็มีมีในเรื่องของความมั่นคงก็มีในเรื่องหลักทรัพย์ก็มีสติปัญญาก็มีดังนั้นแล้วเนี่ยคือชาวเมษลัคนาเมษค่อนข้างครบเครื่องนะครับกับในเรื่องของตัวตนของตัวเองนะแต่มีข้อเสียอยู่นิดนึงคือราศีธาตุดินนะมักจะเป็นคนที่ค่อนข้างยึดติดนะครับแล้วก็ค่อนข้างเหมือนกับไม่ค่อยแปรเปลี่ยนอะไรไปตามกระแสง่ายๆหรือเวลาเราจะเปลี่ยนแปลงอะไรทีหนึ่งนี่ค่อนข้างยากลำบากนิดหนึ่งอันนี้จะค่อนข้างเชื่อตัวเองมั่นใจในตัวเองมากจนเกินไปอันนี้ก็ต้องแบ่งรับแบ่งสู้นิดหนึ่งด้วยนะครับแต่โดยภาพรวมแล้วถือว่ามีแนวโน้มทิศทางที่ค่อนข้างดีแล้วก็มีความสุขในเรื่องของการที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ประสบความสำเร็จเลยนะครับอิทธิพลของไพ่ในช่วงของเดือนนี้มีไพ่เดอะฟูลมาด้วย The Fool มาในที่นี้แปลว่าคุณเองนะครับอาจจะมีแนวโน้มของการเดินทางไกลหรือบางคนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงมีการโยกย้ายมีการเดินทางในเรื่องของสถานการณ์เรื่องการงานก็ได้หรือจะเป็นในเรื่องของการย้ายบ้านก็ได้หรือการไปท่องเที่ยวต่างถิ่นต่างแดนบางคนอาจจะไปถึงต่างประเทศก็ได้เช่นกันเพราะว่าอิทธิพลของไพ่ The Fool คือก็จะเป็นการเดินทางที่ไม่ค่อยหยุดนิ่งนะครับมีการที่จะเดินทางไปนั่นไปนี่ไปนู่นบ่อยๆหรือในเรื่องของการไปเที่ยวไปเปิดหูเปิดตาไปสังสรรค์อะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้เช่นกันดังนั้นแล้วเนี่ยไพ่ The Fool มาแปลว่าคุณอาจจะเปิดใจยอมรับในสิ่งต่างๆมากขึ้นโดยที่เหมือนกับไม่ได้ยึดติดจนเกินไปเพราะไพ่ใบนี้คือการยึดติดนะครับคือไพ่ King of Pentacle แต่ไพ่ The Fool หมายถึงการปล่อยวางหมายถึงคุณค่อนข้างที่จะ relax กับตัวเองพยายามแบบดึงพลังงานด้านบวกเข้าหาตัวเองมากขึ้นหรือการอาจจะไปพักผ่อนหย่อนใจอย่างที่บอกไปข้างต้นก็จะทำให้ตัวคุณค่อนข้างค่อยๆคลี่คลายสถานการณ์ของความกดดันลงพอสมควรมีไพ่ Six of Swords เกิดขึ้นด้วยใช่ไหมครับ6ดาบกับ The Fool คือการค่อยๆเยียวยาการปล่อยวางการที่ตัวคุณเองนั้นจะค่อยๆมีหนทางของการหลุดพ้นกับสถานการณ์ที่คุณกำลังวิตกกังวลก็ดีนะครับหรือมีปัญหาก็ได้อะไรประมาณนี้คุณจะค่อยๆมีแนวโน้มของการจบสิ้นปัญหาตรงนี้ไประมัดระวังนิดนึงนะครับชาวราศีเมษลัคนาเมษอาจจะมีความเครียดมีความวิตกมีความกังวลอยู่พอสมควรระมัดระวังในเรื่องของการเจ็บป่วยระมัดระวังในเรื่องของการเดินทางมีไพ่เดทแล้วก็ไพ่10ดาบเกิดขึ้น2ใบนี้นะครับรวมแล้วเนี่ยไม่ใช่แปลว่าคุณอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุนะในเรื่องของการมี Tower ด้วย3ใบนี้แปลว่าระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุอาจจะมีเกณฑ์ของการที่ตัวคุณเองนั้นมีปัญหาในเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นได้แต่เห็นไพ่เดทเนี่ยไม่ได้แปลว่าเสียชีวิตนะครับมันแปลว่าคุณอาจจะต้องระมัดระวังเพราะว่ามันมีไพ่ Tower ด้วยนะแปลว่าถ้าเกิดชาวเมษลัคนาเมษเนี่ยถ้าคุณไม่สบายใจนะคุณควรจะต้องทำประกันนิดนึงนะครับขับรถขับราระมัดระวังเฉี่ยวชนกันบ้างอะไรประมาณนี้แล้วมีไพ่10ดาบระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพอนามัยหรือมีการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันการเปลี่ยนแปลงในที่นี้อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการโยกย้ายปรับตำแหน่งในเรื่องของการงานก็ได้เช่นกันนะครับแต่การงานของคุณน่ะมีโอกาสประสบความสำเร็จคือเป็นถึงไพ่6ไม้6ไม้เนี่ยแปลว่าคุณจะเจริญเติบโตมีโอกาสในเรื่องของการปรับตำแหน่งเลื่อนตำแหน่งหรือมีโอกาสที่คุณจะได้การโปรโมทที่ดีจากในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่เขาจะคอยช่วยเหลือและก็สนับสนุนให้กับตัวคุณคุณไม่ต้องกังวลเพราะมีไพ่6ไม้เกิดขึ้น6ไม้มันเป็นสัญลักษณ์ของชัยชนะเห็นไหมครับมีคนคอยสนับสนุนคุณเต็มไปหมดเลยมีในเรื่องของคุณนั้นได้ช่อมะกอกของ ฝรั่งเขาบอกว่ามันเป็นคือสัญลักษณ์แห่งมีชัยชนะใช่ไหมครับแบบคนสมัยก่อนอะไปสู้รบกับคนอื่นมาใช่ไหมแล้วเขาเดินแล้วเขาแบบเดินทางกลับมาเขาจะได้รับช่อมะกอกนั่นหมายความว่าสำเร็จแล้วกับสิ่งที่ทำมานะครับแล้วมีชัยชนะตรงนี้แล้วดังนั้นคุณไม่ต้องกังวลถึงจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันนะมี Tower นะครับ Tower คือการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันได้ดังนั้นคุณก็ต้องเตรียมมือรับมือในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ด้วยเช่นกันนะครับในช่วงของครึ่งหลังของเดือนมีนาเนี่ยต้องระมัดระวังสุขภาพระมัดระวังการเดินทางระมัดระวังในเรื่องของกฎจราจรนะครับการเดินทางสิ่งต่างๆเกิดขึ้นด้วยอิทธิพลใต้สำรับได้ Five of Swords เกิดขึ้นระมัดระวังจะมีปัญหาในเรื่องของบุคคลในที่ทำงานได้ด้วยเช่นกันมีปากมีเสียงมีการทะเลาะกับคนในที่ทำงานจึงอาจจะทำให้ตัวคุณมีการจบสิ้นตรงนี้ไปก็คือไพ่ Death นั่นเองเนาะ Death กับ Tower เนี่ยแปลว่าการจบสิ้นแปลว่าอยากจะเดินทางไปทำงานที่อื่นหรืออาจจะไปแสวงหาทำงานที่อื่นก็ได้เช่นกันดังนั้นแล้วชาวเมษลัคนาเมษนะครับบ่งบอกเลยว่าคุณควรจะต้องระงับโทสะของตัวเองสักนิดหนึ่งพยายามควบคุมสถานการณ์ให้ได้มีไพ่ The Strength เกิดขึ้นคุณสามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ได้นะสามารถที่จะเยียวยาทุกสิ่งทุกอย่างแก้ไขปัญหาได้ไพ่ของการแก้ไขปัญหาขึ้น2ใบ คือ The Magician ก็คือการแก้ไขปัญหา Strength คือการสะกดข่มปัญหาการแก้ไขปัญหาด้วยการมีสติตื่นรู้กับการที่ตัวคุณเองนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงรับมือกับการเปลี่ยนแปลงนะครับสามารถที่จะแบบมีการ กู้วิกฤตนะครับทุกสิ่งทุกอย่างได้ประสบความสำเร็จอย่างที่บอกไปว่าคุณจะได้งานที่ดีได้ในเรื่องของตำแหน่งได้ชื่อเสียงที่อื่นที่อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงก่อนถึงจะมีโอกาสในทิศทางที่ดีถ้าเกิดใครนะครับที่อยู่ในองค์กรเดิมก็มีโอกาสเติบโตในองค์กรเดิมแต่ใครที่ไม่ได้อยู่ในองค์กรเดิมเนี่ยก็แปลว่าการเปลี่ยนแปลงแปลว่าการโยกย้ายแปลว่าการปรับตำแหน่งนั่นเองดังนั้นแล้วเนี่ยยังไงก็มีโอกาสทิศทางที่ดีถ้าคุณสู้คุณอดทนคุณผ่านแน่นอนจากไพ่1ดาบ1ดาบแปลว่าชัยชนะ1ดาบแปลว่าความสำเร็จ1ดาบแปลว่า คุณจะเคลียร์ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างได้ประสบความสำเร็จโอเคไหมครับประมาณนี้ดังนั้นแล้วชาวเมษลัคนาเมษนะครับมีจุดอ่อนอยู่ประมาณ3จุดที่คุณต้องพึงระมัดระวังเรามาทบทวนกันก่อนข้อแรก 1 สุขภาพอนามัยของตัวคุณเองระมัดระวังในเรื่องของความเครียดนะครับการที่อาจจะเดินชนโต๊ะชนเตียงได้นะ 2 ระมัดระวังในเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุนะครับพยายามเคารพกฎจราจรนะแล้วก็พยายามที่อย่าวู่วามอย่าใช้อารมณ์จนเกินไปในการขับรถขับลา ข้อที่ 3 คุณนะครับอาจจะต้องระมัดระวังการมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน มีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานบ้าง หรืออาจจะมีการทะเลาะปากเสียงกับคนในสังคมบ้าง อันนี้คือสิ่งที่ชาวเมษลัคนาเมษต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ในช่วงของครึ่งเดือนหลังของเดือนมีนาคม แต่ชัยชนะความสำเร็จในเรื่องของการงานเติบโตที่ดีมากขึ้น ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้าง การเงินเนี่ยก็คือขึ้นคิงถือเหรียญ การเงินนั้นค่อนข้าง advance นะครับ ค่อนข้างมีการเติบโต มีการพัฒนา มีแนวโน้มของการที่ตัวคุณเองนั้นจะได้สินทรัพย์เป็นเงินก้อน บางคนอาจจะมีการกู้ยืมเงินก็ได้เช่นกัน บางคนอาจจะมีการกู้ยืมเงิน บางคนอาจจะมีการทำธุรกรรมสินเชื่อ บางคนนะครับอาจจะมีแนวโน้มทิศทางของการขายที่ดินนะครับ ขายอสังหาประสบความสำเร็จนะ มีเงินก้อนเข้ามา หรือบางคนอาจจะมีการบริหารจัดการในเรื่องของการเงินลงทุนในสินทรัพย์สิ่งต่างๆ ช่องนี้สนับสนุนให้คนลงทุนในเรื่องของสินทรัพย์ทางเลือกนะครับ เพื่อที่จะมีเงินออมเงินเกษียณ หรือมีในเรื่องของเงินเก็บที่มีความมั่งคั่งนะครับ หรือ เวลนะครับ ก็คือในเรื่องของสิ่งต่างๆที่ดีในช่วงของตอนนี้นะครับ มีโอกาสที่จะมีรายได้เป็นกอบเป็นกำทำการค้าการลงทุน จะประสบความสำเร็จ มีการเงินที่ประสบความสำเร็จ มีความมั่งคั่ง มีความร่ำรวยมากขึ้นกับในเรื่องของสถานการณ์ในเรื่องการเงินนะครับ คิงถือเหรียญคือ 10 เต็มนะครับ แปลว่ามีโอกาสได้สินทรัพย์ก้อนใหญ่นะ แสดงว่า advance มากสำหรับชาวราศีเมษแล้วก็ลัคนาเมษนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของโชคลาภสำหรับชาวเมษแล้วก็ลัคนาเมษกันบ้างนะครับ ขอโชคลาภให้กับชาวเมษแล้วก็ลัคนาเมษด้วยนะครับ ไพ่ใบแรกนะครับไพ่ The Moon The Fool แล้วก็ไพ่ Nine of Cups นะครับอิทธิพลของไพ่บ่งบอกถึงสถานการณ์นะครับ ถ้าเกิดใครที่ต้องการซื้อลาภลอยเนาะ มีโอกาสที่คุณนั้นซื้อตามสัญชาตญาณที่คุณนั้นได้คิดเลยเซนส์นะครับ หรืออาจจะเป็นแนวโน้มทิศทางของการที่ตัวคุณเองนั้นคิดอะไรนะครับ ฝันอะไรอย่างเงี้ย ก็เอาตามฝันนั้นได้เลย มีโอกาสถูกรางวัลพอสมควรนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการลงทุนคุณอาจจะมีแนวโน้มทิศทาง ใครที่ลงทุนในสินทรัพย์ในเรื่องของคริปโตเคอเรนซีนะครับ บิตคอยน์ อีเธอเรียมต่างๆ หรือเป็นสกุลเงินดิจิทัล รวมไปถึงในเรื่องของ หุ้นกองทุนรวมแบบนี้นะครับ คุณมีโอกาสที่อาจจะมีความวิตกความกังวล panic อยู่พอสมควรจากไพ่ The Moon แต่ถ้าคุณมีการเรียนรู้การปรับที่ดี คุณมีโอกาสที่จะมีการเติบโตการ return นะครับ กับในเรื่องของสถานการณ์ในเรื่องของการเงินนั้นกลับมาพอร์ตเติบโตพัฒนาที่ดี อิทธิพลของไพ่ The Fool มาบอกว่า คุณพยายามเปิดใจยอมรับ แล้วก็พยายามมีความสุขกับการลงทุนนะ ถ้าคุณเล่นสั้นแล้วคุณรู้สึกเป็นกังวล คุณก็เล่นยาวขึ้น เพื่อให้คุณไปถึงจุดเป้าหมายนะครับ ความชัดเจนที่แน่ชัด แล้วก็ชัดเจนที่สุดเนาะ เพราะ The Moon มันคือความคิดมาก ความวิตกความกังวลพอสมควร อิทธิพลของไพ่9ถ้วยเนี่ยแปลว่าถ้าเรามีความสุขกับการลงทุน คุณจะได้เงินจากตลาดเป็นกอบเป็นกำแน่นอนนะครับ เพราะว่าช่องนี้เราก็สนับสนุนเรื่องการลงทุนเนาะ ส่วนถ้าเกิดใครที่ต้องการเทรดหรืออะไรแบบนี้ก็ สามารถที่จะถามได้นะครับว่า จะเทรดกับกระดานอะไรบ้างอะไรแบบนี้นะครับ ก็ติดต่อได้เนาะหรือว่าใครที่อยากจะลงทุนสิ่งต่างๆ อันนี้ก็มีแนวโน้มทิศทางที่ดีนะครับ กับการลงทุนนั้นจะมีผลตอบแทนผล return กลับมาให้กับตัวคุณ9ถ้วยแปลว่าคุณเคยลงทุนอะไรเอาไว้เนี่ย เราจะได้รับผลตอบแทนที่ดีนะครับ บางคนอาจจะเป็นหุ้นปันผล หรือบางคนอาจจะเป็นการแบบในเรื่องของการได้กำไรนะครับ กองทุนรวม หรือจะเป็นในเรื่องของคริปโตเคอเรนซีก็ได้เช่นกันนะครับ มีโอกาสที่ตัวคุณเองนั้นจะประสบความสำเร็จ เพราะว่ามีคิงถือเหรียญแปลว่าการค้าการลงทุนดี การงานดี แล้วก็ในเรื่องของการลงทุนก็ประสบความสำเร็จที่ดีได้ด้วยเช่นกันนะครับเพียงแต่ใครที่ยังไม่มีความรู้เพียงพอต้องติดอาวุธในเรื่องของการไปเรียนรู้เพื่อเพิ่มนะครับศักยภาพของตัวเองแล้วก็ลดความเสี่ยงได้นะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ